JK โนสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้าน 2 ชั้นค่ะ ลักษณะตามรูปเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับการรีโนเวทนะคะ ไม่ว่าจะไว้อยู่อาศัยหรือว่าไว้เก็งกำไรนะคะ ก็รีโนเวทปรับภูมิทัศน์กันหน่อยค่ะ จัดสวนสักนิดนะคะ บ้านก็จะสวยน่าอยู่ยิ่งขึ้น ส่งต่อในราคา 1,200,000 บาทค่ะ พื้นที่ขนาด 2 งานนะคะ พร้อมบ้าน 2 ชั้น 1 หลังค่ะ ทุกท่านมีระเบียงสำหรับนั่งเล่นนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางเส้นเข้าอำเภอค่ะ อยู่หนองสร้างไพร ตำบลปะโค อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ บ้านมือสองค่ะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวเดินทางสะดวกและมีความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ 1,200,000 บาท สนใจนัดชมแปลงจริงกันได้ค่ะ ติดต่อสอบถามหรือต้องการนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลย อย่าลืมตรวจสอบเลขโฉนดกันด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจของตัวท่าน สวัสดีค่ะ